ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็พบศิษยาภิบาลนะครับ ทุกวันอังคารที่สามตุลาคมวันนี้ก็พระธรรมสดุดีบทที่หกสิบสาม เรายังคง เดินอยู่ในพระธรรมสดุดีซึ่งเป็นบทเพลงที่ดาวิดเขียนขึ้นมาจากประสบการณ์ชีวิตจริงของท่าน นะในช่วงบท แรกๆช่วงแรกนะครับของหนึ่งร้อยห้าสิบบท จะพูดถึงดาวิดจะต้องหนีภัยเพราะฉะนั้นคำบรรยายคำเขียนที่ดาวิดเขียนขึ้นมาจะออกมาในลักษณะ ที่ท่านเอง ร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือขอการปกป้องจากพระเจ้าให้พ้นจากศัตรูหรือขอความยุติธรรมขอการแก้แค้นตอบแทนให้กับศัตรู แต่พอหลังจากช่วงที่สองหลัง ครับของพระธรรมสดุดีจะกล่าวถึง ดาวิด ยกย่องสรรเสริญ นมัสการและเชิญชวนคน นะครับอ่านให้ ยกย่องนมัสการพระเจ้าวันนี้หัวข้อผมใช้คำว่าแสวงหาทำไมผมจึงตั้งหัวข้อแบบนี้ นะครับก็เป็นช่วงดาวิดที่หลบหนีซาอูลไปอยู่ในถิ่นทุรกันดาร นะท่านตอบสนองอย่างไรในสถานการณ์ขณะนั้นท่านดาวิดนะครับในช่วงสิบปีกว่าที่ท่านต้องหนีหลังแม้ว่าท่านเองจะต้องได้รับการได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์จาก ซามูเอลแล้วก็ตามแต่เวลา นะครับของท่านยังมาไม่ถึง ท่านจึงต้อง อยู่ในสภาพของเป็นผู้ลี้ หลบลี้หนี ภัยจากศัตรูที่ตามฆ่าท่าน ดาวิดในสถานการณ์เช่นนั้นท่านตอบสนองโดยแสวงหาพระเจ้า นะครับอยู่ในข้อที่หนึ่งกับข้อที่แปดจากคำพูดที่ท่านพูดว่าข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ จิตใจข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสน กระหายหาพระองค์ให้เรามาดูนะครับเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราเอง มีปัญหาลุมเล่าล้อมรอบข้าง เราเองจะตอบสนองยังไงสถานการณ์เช่นนั้น เราคงไม่บ่นตำหนินะครับ โชคชะตาราศีหรือตำหนิพระเจ้านะครับหรือแม้กระทั่งตำหนิตัวเองแต่ดาวิดนั้นได้ แสวงหาเข้าหาพระเจ้าการแสวงหาพระเจ้าเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อศรัทธา การพึ่งพิง ในความช่วยเหลือเนี่ยของพระเจ้า นะครับผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับการแสวงหาพระเจ้าเป็นการ เข้าไปเพื่อที่จะขอพึ่งพิง นะครับ ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าแสดงว่าดาวิดเชื่อวางใจ ในพระเจ้าซึ่งจะเป็นคำตอบเป็น ที่ที่ดาวิดจะได้ รับการช่วยกู้จากพยานอันตราย ชีวิตของพวกเรานะครับเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นเราควรจะมีท่าทีที่เหมือนดาวิดแสวงหาเราจะแสวงหาพระเจ้าได้อย่างไร แน่นอน นะครับพระเจ้าให้กับเราโดยที่พระองค์ให้พระคัมภีร์กับเราที่เราจะอ่านพระองค์ให้เรามีสิทธิในการที่จะอธิษฐาน โดยตรงกับพระเจ้า เข้าหาพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าโดยการอธิษฐาน โดยการใช้เวลาภาวนาอ่านพระวจนะของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะเปิดช่องทาง นะครับคำตอบความช่วยเหลือการช่วยกู้ นะครับแล้วก็ทางรอดนั้นให้กับพวกเรา น่าคิดอย่างหนึ่งที่เราเองเห็นในที่นี้จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาความตั้งใจของเราในใจ นะครับการกระหายหาแสวงหาพระเจ้ามาจากใจข้างใน นะแล้วการความตั้งใจตัดสินใจภายในนั่นเองเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนกระหายหาพระองค์เนื้อหนังหมายถึงการกระทำ คือร่างกายของพวกเรา สิ่งที่เราทำมาจากแรงผลักดันที่อยู่ภายใน จิตใจ ข้างในนะการที่เรามีจิตใจที่แสวงหาพระเจ้าแสดงว่าใจของเรามีใจที่ศรัทธา นะครับเชื่อวางใจในพระเจ้านั่นเอง ครับก็เป็นข้อคิดนะครับให้กับพวกเรา ใน หนึ่งจุดหนึ่ง ปรารถนาที่จะเห็นพระองค์เหมือนเดิม หนึ่งจุดสอง ปรารถนาที่จะได้นมัสการพระองค์เหมือนเดิม หนึ่งจุดสาม กินอาหารที่ดีเหมือนเดิม ก็ทำไมผมจึงใช้คำว่าเหมือนเดิมเพราะคำพูดที่ดาวิดพูดไว้เนี่ยว่าข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการ พูดถึงอดีตแต่ทำไมครับ ปัจจุบันนี้ดาวิดไม่ได้เห็นอีก แสดงว่าดาวิดต้องหลีภัย ทำให้เขาเองไม่ได้มีชีวิตที่อยู่ใกล้ชิดสนิทสนม และมีโอกาสได้ไปนมัสการพระเจ้าและกินอาหารที่ดีๆมีปฏิสัมพันธ์กับพี่น้อง นะครับเหมือนเดิม เพราะดาวิดจึงอธิษฐานขอให้เขากลับไป มีสิ่งใดครับในชีวิตคริสเตียนของพวกเราที่ไม่เหมือนเดิม นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของเราที่ไม่เหมือนเดิม ความสุขของเราที่เคยมีไม่เหมือนเดิม ความรักของเราที่มีต่อพระเจ้าที่ไม่เหมือนเดิม ชีวิตที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าที่เคยมีกับพระเจ้าไม่เหมือนเดิม นะครับหรือความสำเร็จของเรา ที่มี ไม่เหมือนเดิม เป็นโอกาสที่เราเองจะกลับมา สำรวจตัวเราเองและหาเหตุผลและพร้อมกับอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะช่วยเราและเราเข้าหาพระเจ้านะครับ ข้อคิดประการที่สองครับแสวงหาชีวิตดาวิด ก็พระวิดก็พูดถึงศัตรู นะพูดถึงในข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบเอ็ดคนเหล่านั้นที่แสวงหาชีวิตของดาวิดนั้นจะต้องลงไปที่ลึกจะต้องล้มลงด้วยดาบจะต้องเป็นเหยื่อ นะครับจุดจุดจุดทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยบอกถึงชีวิตผลที่ คนที่คิดร้ายปองร้ายคนอื่น นะครับ จะต้องรับผล รับโทษผมพูดอีกครั้งนึงนะครับคนที่คิดร้ายปองร้ายคนอื่นอาจจะไม่ได้ถึงขนาดคิดร้ายปองร้ายทำร้ายชีวิตหรือร่างกายอาจจะคิดในใจ หรือแม้กระทั่งถ้าเลวกว่านั้นเลวร้ายกว่านั้นคือกระทำออกมาเป็นด้วยการกระทำแล้ว ให้นั้นคนนั้นต้องระวังเพราะ เขาจะลงไป ในที่ลึก เขาจะล้มลงด้วยดาบและเขาจะเป็นเหยื่อ นั้นหมายถึงเขาจะได้รับผล สิ่งที่ความชั่วการกระทำที่ตัวเองได้กระทำไปแน่นอนพระเจ้ายุติธรรม ข้อที่สิบเอ็ดเป็นข้อสรุปว่าพระราชาหมายถึงตัวพระองค์เองจะยินดี ในพระเจ้าทุกคนที่สาบานจะสรรเสริญพระเจ้าและคนที่มุสาจะต้องถูกปิดปาก คือเขาเองจะไม่มีสิทธิ์ที่จะพูด นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์วันนี้เพราะพระวจนะถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต